สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วน เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel สวัสดี แฟนเพจนอกจากแฟนเพจเจี๊ยบหนึ่งหกห้ามื้อนี้เจอกันตอน สายๆแล้ว อ่าเอาแนวทางลาวพัฒนามาฝาก วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะเนาะก็จะสรุปให้เลยนะเนาะใครชอบคู่ไหนก็พิจารณาดูได้เลยนะคะไม่ชอบก็ผ่าน บางมือก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ็ดประทันเอามือนี้ก็เลย อ่า มีมาให้จักสองสามเสี้ยนเพิ่น กับของทีมงานเนาะเนาะ นะคะสัปดาห์นี้ก็ถ่ายสัปดาห์แล้วก็ให้ เอฟ ซี เฮาเฮงๆปังๆนำกัน เด้อค่ะเด้ออ่านะคะ ของไผเนี่ยล่ะก็มีของทีมงานนี่แหละพี่น้องนะคะแล้วก็ลาวมักคัก ลาวมักคักให้ว่าเน้นๆแข็งๆอ่าบ่หลายเขาคือเขารุดคือรุดแล้วก็ของ น่าจะเป็นเซียนขาดปัดนะที่ส่งเข้ามาแล้วอ่า นะบางที่ถ้าเขาเจ้าส่งมาซากูนี่อ่าเจ็บเนื้อหัวหากะ ขออนุญาตนะคะลงไม่ทันก็อาจจะผ่านเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากอ่าจะลงแนวทางกับทีมงานก็ส่งไลน์เข้ามาไว้เลยพี่น้องนะคะถ้า ส่วนมันเขาดีๆ เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามคือเก่านั่นแหละนะอ่านะเขาก็ส่งมาไว้ แต่ถ้าส่งมาช้าอะไรบางที่อ่าทีมงานก็เฮ็ดคลิปบ่ทันเนาะค่ะเนาะก็อาจจะ อาจจะผ่านอ่ะเพราะว่าเพิ่นออก อยู่เรื่อยๆจันทร์พุธศุกร์ <laughs> อ่ะผู้ใดมักกะมึงเอาบางคนบ่มักเพิ่นก็มึงคือเก่า อ่านะขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์เลยที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเอาเดี๋ยวจะเป็นถือว่าสรุปก็เลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดเจี๊ยบจะลงในคลิปนี้ไปเลย เพื่อมีชุดใดที่ เอฟ ซี เออพอดีตรงใจมักนะจะได้เอาไปพิจารณาก่อนหมู่กะ บ่หลายบ่หลายดอกพี่น้องนะ เอามาฝากมาตอน เป็นจั่งใดแน่พี่น้องเขาเจ้าคือว่าฝนตกคักแถมหมู่บ้านเมื่อก่อน เนาะทางเฮามีแต่มีแต่ครึ้มแต่ว่าบ่ตก อ่ะเอาเดี๋ยวจะให้ไปเมืองแนวทางของอ่า ของทีมงานก่อนเลยพี่น้องนะ อ่าของทีมงานเดี๋ยวจะให้ดูก่อน เน้นเน้นแคนแคนอ่าพี่น้องนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้กล้องหลังนะ อ้าว สรุปให้ก้อนออกแล้วนะพี่น้องเนาะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดอันนี้ของส่วนตัวของทีมงานเด้อพี่น้องเด้ออ่านะจับมาให้เน้นๆเลย นะเน้นๆเลยนะคะ สามตัวชุดสามตัวสี่เก้าห้าแล้วก็สี่แปดห้า ตัดออกมาแบบนี้แหละพี่น้อง เด่นสี่คู่สี่หางนะแปดห้าเก้าห้าสี่แปดสี่เก้า อ่าอันนี้กันพี่น้องกันนะ สี่เก้าห้าสี่แปดห้าอันนี้เป็น ลาวทีมงานเลยพี่น้องเด้อเน้นๆน้อยๆแขนๆเอาแคปภาพนะ เอามาฝาก เพื่อมีโชคมีหมานเห็นบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น อ่า ฮะ สี่เก้าห้าสี่แปดห้า แปดห้าเก้าห้า สี่แปดสี่เก้า นะ เน้นๆเลยสี่คู่จะแตกไหมพี่น้องแตกมาคัดมาให้เน้นๆพี่น้อง อ่า ตัวนี้ตัวตัวรองนะตัวรอง <laughs> ตัวรองอาจจะอาจจะเป็นตัวจริง อ่าพี่ถูกใจไหมชุดนี่จะชุดน้อยๆนะ คัดมาเน้นๆเลย อันนี้ของลาวทีมงานเนาะค่ะเนาะ แคปภาพพี่น้อง สรุปไปเลยนะคะจะสรุปไปเลยนะคะ อ่ะมาไปต่อพี่น้องแนวทางของลาวมักคัก ลาวมักคัก แคปไป เดี๋ยวจะไปต่อที่แนวทางของลาวมักคักนะ อ่า น่าจะเห็นแล้วไปต่อพี่น้องของลาวมักคัก ลาวมักคักนี่ ไอ้ว่าตามชุดเก่าเพิ่นแต่ว่ามันสิมีอีกตัว ตัวร่องที่พระท่านเอกมานะพี่น้องว่าตัวรองที่ยังไม่มาก็คือ แต่ว่าได้เขียนให้พี่น้องนี่ แต่ถ้าใครงบน้อยก็ นี่พี่น้องตัวร่องตัวร่องคู่ร่อง นะคู่รอง เน้นๆไปเลยนะคะเน้นๆไปเลยหนึ่งศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าอะไรคู่ร่องแล้วก็สองตัวสี่สามนะคะ สี่สามอันนี้เขาก็ตัดเอาพิจารณาเอานะผู้ใดงบหน่อยก็ เน้นสี่สามเม็ดเดียวนะหน่อยๆเขียนๆ <laughs> เอานี่ละ เป็นแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะนี่สี่สามนะหนึ่งศูนย์โอ้ถือค้าของพี่น้อง หนึ่งศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าตัวร่องด้วยนี่ นะแต่ว่าถ้าใครงบน้อยพี่น้องผู้ใดงบน้อยสี่สาม นะของ ของเรามาคัก เอาแคปภาพไปหนึ่งศูนย์ห้าเด้อ หนึ่งศูนย์ห้านั่น เลขหนึ่งข่อย เขียนผิด เอา หนึ่งศูนย์ห้า ตัดเอาพี่น้องวิ่งอยู่ในนั่นแหละแต่ว่าถ้าผู้ใดงบหน่อยก็สี่สาม ถ้าจะตามลาวมักคักนะ อ่า ไม่แน่อาจจะแตกน้อยๆแค่ๆนั่นสิละ เอามาไปต่อทันหรือยังเนาะแคปกันหรือยัง แคปกันไป ไปต่อของลาวขาดปัดพี่น้อง เอา ลาวขาดปัด ลาวขาดปัด ตัววิ่งหนึ่งกับสาม ตัววิ่งหนึ่งกับสามนะตัววิ่งหนึ่งหนึ่งกับสามตัวตัววิ่งหนึ่งกับสาม สามหนึ่งแปดสาม เก้าสามหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง เอาผู้ใดมักน้ำเสี้ยนขาดปัด อ่า นะ ไม่ได้เน้นนะ เท่ากันหมดนะ เอฟ ซี พิจารณาเอา นะ สิไปสิกลับพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะสำหรับของของลาวขาดปัดอันนี้เพิ่นว่าฝากไปอุบล นะ เอาใครจะไปทางไหนพิจารณาดูนะคะสำหรับ แนวทางให้เมืองก่อนออก อ่า ของวันศุกร์นี้สุดสัปดาห์แล้วพี่น้องให้เฮให้ปังให้หมานเด้อเนาะค่ะเนาะ ให้เฮให้ปังให้หมานเอ้าไปต่อเลยนะคะสุดท้ายเนาะค่ะสรุปนี่พี่น้อง ที่เด็ดเลยนะคะเป็นเหล้าของฝากเอามาฝากมาตอน เด็ดเด็ดเขาคือเขาลุดขึ้นลุด อืมนะ เน้นเน้นนะ นี่เราของฝากเลยพี่น้องเด้อ อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่อ่าแลน อย่างเดียวล่มบ่ต้องลุก <laughs> อ่านะผู้ใดงบหน่อยมึงมาหอดเหล้าของฝากโอ้มักน้ำเหล้าของฝากดอกเทียบหนึ่งหกห้ากันนี่แหละพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหรือยังแคปนะแคปภาพเลยนะ อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะ แคปภาพ อืม อ้าวท้ายคลิปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี อ่าที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่นะคะเนาะ ให้เฮงๆปังๆมันๆเลยค่ะเด้อนะคะเนาะอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า สัปดาห์หน้าพี่น้องค่อยพอกันอีกนะคะเนาะสำหรับผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆก็อ่าติดต่อเจี๊ยบหนึ่งหกห้าอ่าอยากวางแนวทางกับทีมงานเนาะค่ะเนาะอยากแบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อนะคะศูนย์เก้าสี่สามแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังทุกท่านขอบพระคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ